สวัสดีค่ะ นี่เป็นเห็ดถั่วที่โตที่สุดแล้วนะคะ วันนั้นไปเก็บเห็ดถั่วที่เดิม เก็บเสร็จแล้วก็เดินออกมาอีกด้านหนึ่ง มาเจอเห็ดยักษ์สามดอกเนี่ย ดีใจมากๆเลย ซึ่งตอนที่มาเจอเห็ดยักษ์สามดอกเนี่ย ยังไม่รู้นะคะว่านี่โตเต็มที่แล้ว ถ้าทิ้งเอาไว้ดอกเห็ดจะค่อยๆดำ เริ่มดำตั้งแต่ปลายดอกขึ้นไป จะเป็นหมึกกินไม่ได้ค่ะ ดูสิว่าสวยขนาดไหน ที่เขาเรียกว่าเป็นเห็ด shaggy maine ให้สังเกตที่ดอกเห็ดจะมีแผงที่เป็น เป็นแผงๆนะคะ ที่เป็นงอนๆขึ้นมาน่ะ เป็นแผงขนอ่อนๆ เขาจึงเรียกว่า shaggy maine ค่ะ ดอกสวยมาก ข้างๆนั้นยังมีดอกเล็กๆนะคะ ทางฝั่งขวามือ จึงตัดสินใจถอนไปดอกเดียว คือดอกนี้ ซึ่งถ้าหากถอนไปทั้งสามดอกอะ พอดีกินเลย แต่ที่ถอนไปดอกเดียว ตั้งใจจะทิ้งสองดอกนั้นเอาไว้ เพื่อจะดูว่าจะโตแค่ไหน เนี่ยดอกที่ถอนไปนั้นสวยมาก นี่ค่ะ จะเห็นเป็นแผงขนอ่อนขึ้นมาเต็มเลยนั่นคือโตเต็มที่แล้ว เห็ดถั่วถ้าหากเกิดอยู่ไม่หลายดอก ดอกจะโตแบบนี้นะคะ ได้เอาใบไม้มากลบเอาไว้ เพราะจะดูว่าโตที่สุดนั้นแค่ไหนค่ะ เก็บมาดอกเดียวนั้นดีใจนะ ก็เดินมานะ ถุงที่เห็นนั้นคือถุงที่เก็บเห็ดถั่วค่ะ แล้วอยู่ข้างๆกันนั้นเป็นกอหญ้าเปรี้ยว หรือภาษาอังกฤษคือ sour grass ค่ะ มันจะเป็นใบที่มีรสเปรี้ยวคล้ายๆกับ จะคล้ายมะยมมากกว่ามะขาม ก็เอาเห็ดดอกนี้ค่ะ มาวางไว้บนกอหญ้าเปรี้ยว เพราะว่าหญ้าเปรี้ยวนั้นแกงใส่ แกงใส่ในแกงเห็ดนั้นอร่อยจริงๆนะคะ ใครยังไม่เคยลอง ลองเก็บใบหญ้าเปรี้ยวไปใส่ในแกงเห็ด ใส่ในต้มปลาก็ได้คือใช้แทนยอดมะขามอ่อนได้เลยค่ะ สวยมากๆ เป็นคนที่ชอบมากเลยชอบเห็ดถั่ว แล้วหลังจากนั้นก็มาดูสองดอกที่เอาใบไม้กลบไว้ คือห่างจากวันนั้นประมาณ คิดว่าประมาณวันเดียวค่ะ พอมาดูจะสังเกตเห็นตรงปลายดอกด้านล่างที่อยู่ใกล้ๆขาเห็ดน่ะ จะเป็นสีดำ ส่วนดอกนั้นยัง ยังเอาไว้นะคะ เนี่ยดอกเล็กๆทางขวามือเนี่ย จึงตัดสินใจถอนสองดอกนี้ ดอกเล็กนั้นยังเหลือเอาไว้ค่ะ ถอนยากนะ เพราะขาเห็ดจะอยู่ลึกลงไปค่ะ ถอนยาก นั่นน่ะ ดอกใหญ่มากๆเลย ก็ถือมาวางตรงนั้นอีกแหละ ตรงกอหญ้าเปรี้ยวค่ะ อู้ไม่ใช่ ที่วางเมื่อกี้นี้เป็นส้มกบ วิธีดูเห็ดถั่ว หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้รายละเอียดของเห็ดถั่วนะคะ ก็ไม่กล้าที่จะเก็บ ลักษณะแบบนี้เก็บได้เลย เห็ดถั่วนั้นจะดูง่าย เนี่ยพอแก่ตรง ตรงขอบปลายดอกจะเริ่มเป็นสีแบบนั้น แล้วก็จะดำขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงตรง ตรงข้างบนดอกเห็ดค่ะ จากนั้นก็จะเป็นหมึก เป็นหมึก คือถ้าดำ ดำ แต่ดำขนาดนี้ยังกินได้ ให้ดึง ให้ตัดส่วนล่างออก จะมีห่วง จะเป็นห่วง ห่วงนั้นก็คือเมื่อก่อนเนี่ยจะอยู่ตรงขอบปลายดอกนั่นแหละค่ะ พอเห็ดถั่วแก่เนี่ย ห่วงนั้นจะหลุดออกไปอยู่ที่ขาเห็ด สังเกตง่ายมาก ขาเห็ดถั่วจะกลวงคล้ายกับก้านมะละกอ ดอกโตมากนะ หลายคนไม่ชอบเก็บเห็ดถั่ว และไม่ชอบกินด้วย แต่ชอบเก็บมากๆเลยค่ะ อร่อย ไม่เคยแพ้เห็ดถั่วเลย กินไม่เคยท้องอืด เห็ดอื่นกินเสร็จท้องจะอืดนะคะ เพราะว่าเห็ดนั้นจะย่อยยาก เนี่ยค่ะ นี่แหละคือลักษณะของเห็ด เห็ดถั่ว นี่เป็น เป็นรุ่นใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่มากๆเลย หลังจากนั้นไม่นานตรงนี้ก็เกิดอีกเป็น โอ้โห เป็นเกือบห้าสิบดอกเลยนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุก Subscribe นะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อ้อลืมบอกไป สองดอกนี้เอามาปลูกนะคะ เอามาปลูกใส่กระถางไว้ที่อพาร์ตเมนต์เนี่ย เพราะว่าอยากจะได้สปอร์ ดอกแก่ขนาดนี้ค่ะ สปอร์มีแล้ว ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ